Telegram X 101 สอนวิธีตั้งค่าและการใช้งานเบื้องต้นบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมงผมภายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่าโปรแกรมนะครับ แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นนะครับ บนมือถือของเรานั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนของคลิปนี้นะ จะมี playlist นะครับ สอนวิดีโอนะครับมากมายหลายซีรีส์นะครับ 400 ตอนบวกๆนะครับ ไปชมกันได้นะครับ โอเคนะ ก็เปิดโปรแกรมนะครับ Telegram X นะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะครับ ใช้งานเหมือนแชททั่วไปนะฮะ แต่ขอคำเตือนเลยครับ คลิปนี้ผมไม่สามารถนะครับอัด Secret Chat ต่างๆ ได้นะครับ เพราะว่าระบบนะครับจะไม่ทำการให้เราอัดวิดีโอนั่นเองนะ ผมจะทำการแค่สอนเบื้องต้นนะครับ แล้วก็การตั้งค่าเท่านั้นนะ ส่วนวิธีการจะแชทจะยังไงก็ไปเล่นกันดูนะครับโหเหมือนกับเล่นพวก Messenger Line ทั่วไปนะครับ ง่ายๆ สบายๆนะครับ โอเค มาดูด้านซ้ายมือบนนะครับ ก็จะมีเมนูนะครับ เยอะมากนะครับ ถ้าเรามี ID ของ Telegram สีฟ้านะครับ ก็สามารถเชื่อมโยงกับ Telegram X ได้นั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้งานด้วยกันง่ายๆเลยฮะนะ แต่จะมีหน้าต่างแบบโอ้หรูหรานะครับนะหรูหรามากๆเลยนะเนี่ยนะครับ สามารถปิดเมนูได้นะครับ เพิ่ม Account ตรงนี้ก็ได้นะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่มี Account เยอะๆนะครับนะโอเค มีอะไรมาดูกันนะ ด้านล่างนะครับเราสามารถปรับ Night Mode นะครับนะโอ้โหแสบตา อัดตอนกี่โมงเนี่ยตี 1โอ้โหแสบตามากนะโอเค มาดู Setting กันดีกว่านะครับ ที่อยู่ตรงกลางจอนะครับ ตอนนี้มีคำเตือนนะครับ เป็นสีแดงอยู่นะ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถแก้ไขชื่อได้นะครับ ตรงนี้จุด 3 จุดที่อยู่ขวามือบนนะครับ เนี่ยเราสามารถ logout ได้นั่นเองนะครับ เหมือน Telegram สีฟ้าเลยนะฮะนะ สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนเบอร์โทรก็ได้นะครับนะ มาดูนะครับ สีแดงแดงที่คำเตือนตรงลูกกระดิ่งนะครับนะนะครับ พวกการแจ้งเตือนนะครับ กดเข้าไปนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะเราสามารถนะครับปิดนะครับปิดนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ปิดให้หมดนะฮะส่วนตัวนะครับ ไม่ต้องมาทัก <laughs> ไม่ต้องมาเตือนนะฮะส่งข้อความมาได้นะแต่ระบบจะไม่แจ้งเตือนนั่นเองนะครับนะกรุ๊ปนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถปิดแจ้งเตือนได้นั่นเองนะครับ Preview ก็ไม่ต้องแจ้งเตือนนะครับ ส่วนตัวส่วนตัวจริงๆฮะนะ นะจ๊ะ In Chat Sound ครับปิดเสียงนะฮะ ไม่มีแจ้งเตือนนะครับ ปิดแล้วจะใช้ทำไม อ้าวก็เวลาบางทีนะครับ บางคนนะก็มีเรื่องส่วนตัวส่วนตัวนะครับ ก็ไม่ต้องโชว์นะครับนะ สามารถปิดได้นะครับนะ บางทีเราอาจจะมีกลุ่มเยอะๆนะครับ เด้งมาจังรำคาญปิดให้หมดนะนะ โอเคนะ วิธีการปิดนะครับ การแจ้งเตือนแบบส่วนตัวส่วนตัวนะ จุด 3 จุดนะครับ ขวามือด้านบนนะครับสำหรับ วิธีการรีเซ็ตนะฮะ นะรีเซ็ตถ้าเราปรับส่วนตัวส่วนตัวเกินไปแล้ว โอ้ยขี้เกียจมานั่งเปิดทีละตัวกด reset all ก็จะกลับไปสู่หน้าเดิมนะครับ เราก็สามารถตั้งได้นะ โอเคนะครับนะ วิธีการตั้งค่าแบบส่วนตัวส่วนตัวนะครับคร่าวๆนะจ๊ะ เนี่ยมันก็เตือนสีแดงไปก็ช่างมันนะฮะไม่ต้องไปยุ่งนะฮะ โอเค ต่อมาครับ Data and Stock นะกดเข้าไปนะครับ เราสามารถเช็คข้อมูลนะครับ ว่าเราเชื่อมโยงกับ ฐานข้อมูลอะไรนะครับ นะ ดูได้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ก็มีนะครับมีการโชว์อะไรต่างๆ สามารถเซฟได้นะฮะนะไปลองเล่นกันดูนะ In Group นะฮะ นะ Advanced มีอะไรบ้างนะครับ กดเข้ามานะครับ เราสามารถนะครับเช็คอะไรได้บ้างนั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะจ๊ะ มา ต่อมานะครับ มีอะไรอีก นะครับ ตัวนี้นะครับเกี่ยวกับความปลอดภัย security นะที่เป็นรูปกุญแจนะครับ แม่กุญแจนะกดเข้าไปฮะ มีอะไรบ้าง ระบบ 2 ชั้นนะครับ ถ้าใครใช้งาน อยู่บ่อยๆนะครับ ก็ควรตั้งนะฮะนะครับ ตอนนี้ผมปิดไปนะครับ เดี๋ยวต้องตั้งนะ โอเคครับ block user นะครับ เราสามารถบล็อก คนได้นะครับนะ พิมพ์ชื่อไปก็บล็อกทิ้งไปนะไม่ต้องคุย เจ๋งมากเจ๋งป่ะ นะ ต่อมานะครับ Last Seen Online นะครับ เราสามารถนะครับสำคัญนะครับปิดไปนะครับ เวลาใครมาเปิดมาเออออนไลน์เปล่านะครับ เราปิด nobody ไม่โชว์ครับส่วนตัวส่วนตัวนะ profile photo นะครับ เราสามารถเนี่ยปิดทิ้งไปเลยครับนะส่วนตัวส่วนตัวจริงๆนะ นะ มีอะไรอีก นะครับเบอร์โทรครับ ปิดนะครับส่วนตัวไม่โชว์ครับ add เพื่อนมาไม่โชว์ครับ นะครับสำหรับคนที่แบบส่งลิงก์ไปแล้ว add เพื่อนนะครับนะจะไม่โชว์เบอร์โทรนั่นเองครับส่วนตัวส่วนตัวนะ ต่อมาอะไรอีก นะครับค้นหาเบอร์โทรนะครับเราสามารถ ปิดก็ได้นะครับนะหรือว่าจะเปิดก็ได้นะครับเนี่ยตรงนี้ นะโชว์ได้นะครับ follow นะครับ message นะครับนะปิดไปนะครับนะส่วนตัวอีกแล้วนะครับกรุ๊ป นะอันนี้ปิดไม่ได้นะจ๊ะ voice call นะครับเนี่ยปิดได้นะครับนะความเป็นส่วนตัวส่วนตัวนะครับสำหรับคนที่เป็นส่วนตัวส่วนตัวจริงๆ นะฮะ นะ มีอะไรอีกนะครับเราสามารถ delete นะครับตรงนี้ได้นะครับ delete นะครับ contact ทิ้งก็ได้นะจ๊ะ นะฮะมีอะไรอีกนะครับ เคลียร์นะครับเคลียร์การจ่ายเงินนะครับเคลียร์ได้นะจ๊ะ นะครับผม ต่อมามีอะไรอีกไหมโอ้โหเยอะ เนี่ยครับสำคัญที่สุดที่สุดนะครับด้านล่างสุดของจอนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ นะครับใช้งานนะครับนะ สามารถกด delete all cloud data นะครับเนี่ยลบทิ้งเกลี้ยงนะ เกลี้ยงจริงๆนะ delete my นะครับ ตรงเนี้ยเราสามารถลบนะครับ ลบก็ได้นะครับเนี่ยลบได้ away ทุก กี่เดือนนะฮะ นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการ ตั้งค่านะครับ ความเป็นส่วนตัวนะครับนะ สำคัญนะครับเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะนะ การใช้งานโปรแกรมนะครับถ้าโปรแกรมไหนมีระบบป้องกันภัยแบบนี้นะครับน่าใช้นะจ๊ะ นะครับเพราะว่ามันสามารถป้องกันนะครับการทำมือถือหายหรือมีใครมาเอามือถือเรายืมไปนะครับลบเกลี้ยงนะลบเกลี้ยงเลยนะ นะจ๊ะ ต่อมามีอะไรบ้าง Team and Chat นะครับก็สามารถนะไปลองเล่นกันดูนะโปรแกรม นะแชท basic นะอันนี้ไม่ต้องสอนนะไม่ต้องสอนนะ เพราะว่าไม่ค่อยสำคัญ <laughs> ไม่ค่อยสำคัญ นะครับ interface นะครับกดเข้ามามีอะไรบ้างนะครับสามารถ auto นะครับตรงนี้สามารถปิดได้นะ นะจ๊ะ นี่ครับปิดได้นะ แต่ผมขี้เกียจปิดอ่ะ นะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมานั่งตั้งค่าใหม่นะจ๊ะ โอเค ต่อมามีอะไรอีกไหมนะฮะสติกเกอร์นะครับเนี่ยสติกเกอร์ โอ้โห สติกเกอร์ ฟรีอะ เฮ้ยฟรีอะเนี่ย โอ้จอร์ด นะฮะ โหฟรีอะ เยอะอะ เนี่ยฮะ สามารถใช้ฟรีอะ โอ้จอร์ดนะฮะ เนี่ยครับ โคตรเยอะ มาเล่นก็ได้นะครับสำหรับใครที่ ไม่มีงบซื้อสติกเกอร์ในแอปพลิเคชันอื่นๆสามารถมาเล่นตัวนี้ได้นะฟรีอ่ะโอ้ เนี่ยครับมันไม่มีภาษาไทยนะขอบอกไม่มีภาษาไทย นะครับเป็นแอปนะครับสัญชาตินะครับรัสเซียนะครับมีภาษาอังกฤษเท่านั้นนะจ๊ะ ต่อมามีอะไรอีก สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหานะครับ กับระบบนะครับเราสามารถนะครับ ask to question นะครับด้านล่างติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับก็จะมี คู่มือนะครับด้านล่างสุดนั่นเองนะครับนะสามารถ ไปดูได้ครับนะไม่ต้องดูนะ โอเคนะครับวิธีการ setting นะครับแล้วก็การนะครับตั้งค่าระบบความปลอดภัยนะครับสำคัญสุดๆสุดๆนะครับความเป็นส่วนตัวนะ ส่วนวิธีการโทรนะครับอันนี้ไม่ต้อง <laughs> คงไม่ต้องนะคงไม่ต้องสอนนะเนี่ยเราสามารถลบแชทตรงนี้ได้นะ อันนี้ของ Telegram นะ Call นะครับสามารถโทรได้นะครับถ้ามีเพื่อนนั่นเองนะครับ Contact ตรงนี้มีอะไรบ้างนะเราสามารถเพิ่มเพื่อนนะครับกดเนี่ยเพิ่มเพื่อนนะเพิ่มเบอร์โทรเข้าไปนะประมาณนี้เลยนะครับกดค้นหาแว่นขยายได้นะครับค้นหาแล้วก็พิมพ์ชื่อไปนะประมาณนี้นะจ๊ะ คร่าวๆนะครับไม่ยากนะ พวกนี้ครับนะ ไม่ต้องสอนนะเพิ่มเพื่อนแชทเชิดโอ้โห นะมันอยู่ในสายเลือดนักแชทอยู่แล้วนะนี่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือการชวนเพื่อนนั่นเองนะครับสำหรับ นะเพราะว่าโปรแกรมมันไม่ใช่ภาษาไทย <laughs> นะครับตรงกลางจอนะครับที่เป็นรูปหน้าคนนะครับเป็นรูปตัวบวกนะครับ invite friend นะครับ friend นะครับนะ เพื่อนนะครับกดเข้าไปนะครับเนี่ยเราสามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับเนี่ยเพิ่มเพื่อนได้นะครับเราสามารถส่งลิงก์นะครับแชร์ลิงก์ไปได้เลยนะครับนะ จ้ะประมาณนี้นะครับโอเค นะครับก็ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ